เพื่อนๆเองมาอยู่กับเกม Among Us นะครับ จะมาเล่น Imposter สามคน หาเซิร์ฟก่อน เกมอัปเดต ไปไกลอยู่นะ ตอนที่ผมเล่นล่าสุดมันไม่ มันไม่มีอะไรแบบนี้ขึ้นมาเลยนะครับ ตอนที่ผมเล่นอ่ะ มันมีแค่ให้เลือกสีด้วยซ้ำอ่ะชุดอ่ะ อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วย กดติดตามช่องกันเพย์นะครับ มีคนมีสัตว์เลี้ยง สีเขียวเลย รอโค้ดนะครับ ไม่กดเริ่มสักที ทำไมไม่กดเริ่ม เออ นี่ไงเริ่มแล้ว ตอนแรกเขาไม่กดเริ่ม Imposter สามคนนะเหมือนเดิม ผมเล่นเพื่อที่จะได้มีโอกาสเป็น Imposter หนึ่งในสิบสี่คน ไม่ หนึ่งในสาม โอเค crewmate ก็ได้ เปิดเสียงเกม ผมอาจจะโดนสีเขียวปาดก็ได้ ใครจะไปรู้ เฮ้ย อะไรอ่ะ ซ่อมไฟ ซ่อมไฟ ทำไมเพื่อนไม่ไปซ่อมไฟ เฮ้ย มันมีตัวปั่น ได้ละ มันไม่ได้เหรอ เออ นี่ แต่พี่ชายจะบล็อกทางทำไม พวก impostor เปิดเร็ว โคตรนานเลยกว่าจะเปิด คนก็มารุมในห้องนั้นทั้งหมด อาจจะโดนใครปาดก็ไม่รู้นะครับ มันมีโอกาสอยู่ ที่ผมจะโชคร้าย แล้วก็โดนปาดอย่างตายช้าๆ ผมพีท อันเนี้ยเป็น quest ที่ผมเกลียดที่สุด แต่ก่อนผมเลื่อนแบบเร็วมากจนมันทำไม่ได้ ต้องเลื่อนแบบค่อยๆเลื่อนนะครับ มันถึงจะทำได้ง่ายมาก ปกติจะมีบอกนะครับว่า โย ปกติจะมีบอกนะครับว่าโค้ดอันไหน แล้วเขาโหวตอะไรกันนะ L อยู่ไหน L อยู่ไหน L อยู่ไหน โอเค เชียร์เขาอะ โอ้คนตายไปห้าคนเลยเหรอ เฮ้ย คนตายเยอะเกิน สามคนนี้มี impostor นะครับ มีแค่หกคนที่แบบ เอา self report ไม่ทันละโหวตไปละ เฮ้ย เพื่อนรีบๆโหวตกันดิ พอมันไม่โหวตก็ต้องมารอเวลาหนึ่งนาทีให้มันในเนี่ย มันก็เป็นอย่างเงี้ย แต่แฮ What the hell? เขาเป็นอะไรเขา เอ เอฟ เค เหรอ ฮะ คือตอนนี้ก็ต้องรอเวลาอีกยี่สิบห้าวิ เพราะมันไม่โหวตกันแล้วคราวนี้ก็ต้องมานั่งรอ เดี๋ยวเล่น Imposter มันก็มันเล่นอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เวลาเล่นเกมอะไรเงี้ย มันจะมีคนปั่นแบบไม่โหวตอะ ถ้าพิมพ์ไปว่า too late ก็ นี่ไง เป็นไงล่ะ เออ มาอีกตาหนึ่งนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ มาเร็วๆ โอ้ my god สิบมาสิบมาสิบมา จี จี อะไรยังไม่ทันเริ่ม คูเมต คูเม น่ะโอ้ ผมจะได้กับไอ้คนเขียวๆที่ผมคุยไปเมื่อกี้ว่าเขาเป็น โอ้ engineer ดี เอ็ม engineer bro ผมว่าผมโดนแน่เลย ฮอนแล้วบอกผมไปตามเขา Engineer อยู่ไหนอะ โอ้โห โย่ว่าแต่แฮ เขาคิดว่าผมเป็น impostor เพราะผมเข้าท่อ Engineer ไปไร ยิงดาวเคราะห์นะเดี๋ยวเรายิงดาวเคราะห์โชว์นะ คือยิงดาวเคราะห์นี่คือไม่เป็นแน่นอนนะครับไอ้ยิงดาวเคราะห์เนี่ย ไม่เป็นหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลย จบ Task complete เอ้า report อะไรอีก ผม skip โหวตแล้วกัน ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรนะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน ping หนึ่งร้อยเก้า skip โหวตไม่ได้ หรือผมตายไปแล้ว อ๋อโหวตไปแล้ว คือเล่นเกม Among Us มันเสียเวลาอย่างนึงคือไอ้พวกที่มันแบบไม่โหวตแล้วมันยื้อเกม คือเวลาเกมมันจะเดินไปต่อเวลามันเนี่ยก็คือต้องโหวตนะ และคือมันโหวตไม่ได้ เออ อย่างนั้นแหละ โอ้ยแต่มันสามสามเท่ากันเลย ผมเชื่อคนตัวเขียว เขาเป็นพันเสื้อพันแท้ มันสอง impostor เอง ตายไปหนึ่งคน ไม่มี quest เลย เออ มันอยู่กันสองคน มาจากเขามาจากไหนนะ ไม่เป็นไร เชื่อมท่อมา A E I O U bro ผมไปยืนอยู่หน้ากองนะครับเมื่อกี้ไม่มีอะไรหรอก แต่ต้องทำ quest โย ผมโดนแน่เลย ผม <laughs> เรียบร้อย อะไรเนี่ยแล้วเขาบอกว่า โจะ เนี่ยเกิดแบบเอาจริงๆนะถ้าเกิดผมแบบ ไอ้นี่นะเอาจริงๆนะ แพ็คเกินไหนแพ็คอยู่ไหนเนี่ย เอาจริงๆนะถ้าเกิดสมมุติว่าผมผมเป็น impostor แล้วผมหลอกเขาเมื่อกี้แล้วเขาแล้วเขาพิมพ์แบบนั้นอะแล้วเขาส่งอะไรแบบนั้น เขาเป็นคนที่หลอกง่ายมากเลยนะ ใช่แต่คือผมไม่ได้หลอกไงคือผมเป็นจริง เนี่ยมันก็ต้องมานั่งรอเนี่ยไอ้คนที่มันไม่โหวตเนี่ย เอามันมีสองคนเหรอ แสดงว่าผมโหวตผิด เชื่อมสายไฟเชื่อมสายไฟเชื่อมสายไฟ ทำ quest เชื่อมสายไฟ เคสนั้นเพื่อนไหวอยู่แล้วเพื่อนทำเอง เนี่ยทำไปหนึ่งอันละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเริ่มแปลกๆละ คนตายอยู่ในห้องนั้นหรือเปล่า ไม่มีนะไม่มีนะ ไปหา quest ทำเนี่ย ไม่รู้นะครับต้องเดินหาไปเรื่อยๆว่าผมมี quest ไหนไหม ไม่ได้ดูด้านนี้เลยไม่ได้ลงมาข้างล่างเลยซ้ำเอ้ยนี่ว่าแล้ว ตรงนี้ ไม่มี หา quest นะครับตอนนี้เดินหา quest อยู่ เอ้ย what the hell เฮ้ย แปลกๆละอะไรมันจะไวอะไรขนาดนี้ เอ้ยเอ้าอะไรเนี่ย ตายสองคนเลย ผมโหวตเขาละกันเพราะผมไม่รู้จะโหวตใครไง ส่วนเคสผมก็ เอ โอ ทู นั่นแหละ เดี๋ยวกลับไปห้องเดิมนะครับ แมดดี้เอาไม่ทันละ มันช้าเกินไปแล้ว โยตาย พี่ชายตายเลย จีจี เหลืออีกหนึ่งคน ถ้าเกิด โอเคเราแพ้แล้วครับ บ๊ายบาย จีจี เราไม่มีทางรอดในสังคมแล้วนะครับ เอาจริงๆนะ ถ้าเกิดเพื่อนเราจะตายเยอะขนาดนั้น ตอนนี้เราเสียเพื่อนไปเยอะมากๆเลยนะ โอ้ ผมต้องตายแน่ๆเลยถ้าเกิดอยู่ในห้องนั้นนะ ใครต้องคนหนึ่งเลยนะบอกเลย แพ้ละเอาจริงๆนะ โอ้โห ไอคนที่ซ่อมไฟกับผม มันเป็น impostor ก็ว่ามันได้ไปกันนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ติดตามช่องเพจด้วยขอโอเค bye goodbye